สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้ออีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นลายถัก แผ่นหน้าแผ่นหลังนะ ผืนใหญ่ๆมาต่อกันค่ะ ทีนี้ ลายนี้บุภาเห็นแล้วก็น่ารักดี ก็เลยมาลองถัก แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นแขนยาวเหมือนของเขานะคะ ด้วยไหมมันไม่พอ <laughs> ไหม ไหมมันเกือบจะหมดนะคะ ก็เลย ก็เลยได้เป็นแขนสั้นแทน ก็ไม่ได้ตามเขานะ ทีนี้ด้วยลายของเขามันเป็นลายไม่ยาก บุภาก็เลยไม่ได้มาทำ ไม่ได้มาทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ไม่ได้มาทำตัวอย่างให้ดูเนาะ ของเขานี่เวลาขึ้นต้นนะคะ ก็โซ่ห้า โซ่ห้า แล้วหลักเนี่ยค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเนี่ย ทั้งหมดมันสิบหลักนะ อันนี้ใช้สิบหลัก สิบหลัก ก็คือแต่ละหลักอะค่ะ เว้นไปสองโซ่ เว้นไปสองโซ่ แถวแรกนะ เว้นสองโซ่ พอแถวที่สอง ก็ขึ้นมาเป็นหลักอีก นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแตกให้ดูนะ เผื่อจะได้ทำได้ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้สอนนะคะ ไม่ได้สอน อันนี้ดูแคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะ มันเป็นลายที่ไม่ยาก คือเราถัก เราถักได้เองอะค่ะ พอ พอแถวที่สองมาเนี่ยค่ะ อ่า เราก็ขึ้นด้วย ด้วยหลักสองอันนะ อืม นะคะ นี่นะ เพื่อนแคปหน้าจอไว้นะคะ ไม่ ไม่มาถักตัวอย่างให้ดู เพียงแต่ว่าเห็นแล้วแบบ ก็สวยดี ก็เป็นลายถักที่สวยดี บุภาจะเอาตัวที่สำเร็จมาแล้วมาให้ดูค่ะ ก็แผ่นหน้า แนะนำถ้าถักนะคะ ให้ถักแน่นมือนะ เพราะว่าของบุภาเนี่ย ด้านหน้าถักแน่น ด้านหลังถักไม่แน่น พอรีดออกมาแล้วมันย้วยค่ะ ย้วยแล้วกว่าจะเก็บได้ กว่าจะแก้ได้เนาะ ทีนี้บุภาว่า แนะนำให้ถักแน่นเลยค่ะ ส่วนตัวโซ่นะคะ ก็ ก็แน่นประมาณให้ประมาณเดียวกัน เพราะว่าถ้าลายตรงนี้แน่น รีดออกมาตัวโซ่นี่มันก็จะพอดี ตัวโซ่เนี่ยมันจะ บางทีถ้าเรา ถ้าเราดึงแน่นไปใช่ไหมคะ มันก็จะรั้ง ก็เลยตัวนี้ถักออกมาแล้วพอมาเป็นตัวบุภาว่าก็ ก็สวยดีนะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าของบุภาเป็น เป็นแขนสั้น อืม เป็นเสื้อแขนสั้น นะคะ ถักวนออก วนออก วนออกนะ วนออก มัน มัน อ่า น่ารักตรงเนี้ย ตรงที่มีโซ่เนี่ยค่ะ มีโซ่เนี่ย แผ่นหน้าแผ่นหลังแล้วเอามาประกบกัน แคปหน้าจอไว้แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าบุภาไม่ได้มา อ่า สอนลายนะ ไม่ได้ อ่า ไม่ได้มาถักเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ลายนี้นะ เพราะว่ามันเป็นลายที่ไม่ยากนี่นะคะ อ่า จะได้ จะได้ชัดๆ แคปหน้าจอไว้นะคะ อืม จะได้นับถูกนะ จะได้นับถูก อ่า ได้แล้วนะ อืม เดี๋ยวเรามาดูเสื้อตัวจริงกันค่ะ อันนี้บุภาใช้ไหมของลิซ่าลิซ่าบีนะคะลิซ่าบีที่เดอะมอลล์เขาเขาลดราคา จากสองร้อยสี่สิบเก้าเหลือเหลือร้อยกว่าบาทเนี่ยร้อยกรัม อันนี้ไหมที่ที่ใช้นะคะ เสื้อตัวนี้หมดไปประมาณสาม เกือบสามม้วนสามม้วน เพราะว่ามันแขนสั้นเนาะแขนสั้น เนี่ยค่ะไหมก็ไหมเขาก็สวยอยู่ เข็มบุภาใช้เข็มเบอร์สาม ใช้เข็มเบอร์สามนะคะ บุภาจะมีเข็มสองหัวเบอร์สามกับเบอร์สี่ เวลาไปซื้อมันจะง่ายหน่อยใช้เบอร์สาม ไหมลิซ่าบีมีขายที่เดอะมอลล์นะคะมีขายที่เดอะมอลล์เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อของจริงกัน แนะนำให้ถักแน่นมือนะคะแน่นมือเพราะว่าถ้าถ้ารีดออกมาแล้วมันมันจะมันจะไอ้นี่นิดนึงมันจะย้วยนิดนึง เพื่อนดูจากเอ่อจากลายถักของบุภาก็ได้นะคะเนี่ยค่ะมันไม่ยากนะ ตอนนี้ พอเราเราไปทำตามมันจะได้ มันจะทำตามได้ เราถักแผ่นหน้าแผ่นหลังนะคะแผ่นหน้าแผ่นหลังนะ ถักจนวนมันได้ตอนแรกดูพอยังไม่รีดใช่ไหมคะมันจะดูดูแผ่นไม่ใหญ่แต่รีดมาแล้วมันจะพอดีค่ะพอดีแล้วตรงคอนะคะเราก็ขึ้นไป พอได้ นี่นะคะ ตรงหัวไหล่เนี่ยบุภาขึ้นขึ้นตรงนี้นะเนี่ยค่ะรอยชนเห็นไหมคะ บุภาทำสองแผ่นก็คือแผ่นหน้าแผ่นหลังเอามาชนกันเอามาชนกันนะ อันนี้เราก็อยู่ที่ว่าหัวไหล่นะคะเราจะเอากี่มากน้อยเป็นแขนไปด้วยนะเป็นแขนไปด้วย แต่ว่าตรงตรงมุมที่ที่เส้นแบ่งนะคะเส้นแบ่ง เส้นแบ่งตรงเนี้ยที่แบ่งออกเป็นแขนเนี่ยค่ะ บุภาจะมาแบ่งตรงนี้เอาเป็นแขน นับปักทางนี้มาห้าหลัก ห้าคู่นี่นะคะ เพราะว่าเราเราจะเราจะเปิดเพื่อเป็นเพื่อเป็นแขนมันใช่ไหมคะเพื่อเป็นแขนมันตรงนี้ค่ะนี่เห็นไหมคะ มาเพิ่มตรงนี้ ฝั่งทางนี้กัน หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า อย่างละห้า นี่นะคะ จะเอาตามแบบของบุภาก็ได้ แล้วบุภาถักขึ้นไปจนถึง พอแถวตรงนี้ใช่ไหมคะถักขึ้นไปเป็นเป็น เป็นคอหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแถว หกแถวนะคะถักขึ้นไปหกแถว แล้วก็มาเก็บเป็นตัว X รอบคอมันก็จะเป็นคอเหมือน คออย่างเงี้ย เนี่ยค่ะคอมันจะเป็นอย่างนี้เวลาใส่เวลาใส่นะจะเป็นอย่างนี้เพราะด้านหลังเนี่ยบุภาเอาเท่ากัน ไม่ลด ไม่ลด ด้านหลังนี่ก็จะเท่า นะคะสองแผ่นมาชน โดยเอาตรงนี้มามาถักชนกัน นะคะพอมาชนกัน แล้วก็ ถักหลักออกมารอบ รอบแล้วก็มาทำโซ่ ทำโซ่อันนี้โซ่โซ่ห้านะคะโซ่ห้าวนรอบ อันนี้สองสี่หกแปดสิบสิบสามสิบสาม พอสิบสามบุผาวัดกับแขนบุผาแล้วมันพอดี มันพอดี ส่วนตัว ตัวข้างล่างนี่ค่ะตัวข้างด้านข้างตอนแรกก็คิดว่ามันจะฟิต <laughs> ตรงรอยต่อกันค่ะตรงรอยต่อด้านข้างเพราะมันเป็นสองแผ่นมาประกบใช่ไหมคะ ก็ถักเนี้ยถักโซ่กลับไปกลับมากลับไปกลับมานะคะเนี่ยค่ะด้านข้าง นี่ด้านข้างนะเพราะมันเป็นสองแผ่นมาชนกัน ถักสองแผ่นมาชนกันก็ถักไม่ยากนะคะสองแผ่นมาชนกันแล้วแต่งแขนแบบนี้มาบุผาว่าสวยดีนะเนี่ย สวยดีเนาะ พอพอทำออกมาแล้วพอไปใส่ค่ะสวยดีค่ะสวยดี ตรงตรงแขนเนี่ยทำแบบนี้นะ ตอนแรกว่าเอ๊ะไหมจะหมดพอดีมันมีเสื้ออีกตัวหนึ่งซึ่งต้องใช้ไหม ก็กลัวมันจะไม่พอขี้เกียจไปซื้อใหม่ก็เลยเอาแขนสั้นนี่แหละ แล้วเราก็บ้านเราร้อนเนาะก็เอาแขนสั้นนะคะ บุผาว่าสวยดีอะทำออกมาแล้วไอ้ตรงเนี้ย เออพอทำออกมาแล้วใช้ได้เลยอะเนี่ย ถักวนไปวนไปวนไป ตรงหัวไหล่นี่ก็มาชนกันเห็นไหมคะชนกันก็ออกมาเป็นแขนเลย เพราะตรงนี้เราแตก เราแตก เราแตกออกมา ถ้าไม่แตกออกมามันก็มันก็จะ ตอนแรกมันจะโค้งๆนะคะมันโค้งๆนะถ้าแตกออกมามันจะทำให้มันขึ้นมาเป็นไหล่ เป็นไหล่ได้แขนดูมันจะตกๆนะแต่ใส่มันพอดีแขนมันจะเหมือน ไหล่มันจะตกนิดนึง แต่ว่าเราเปิดท้องแขนออกมาอีก ตรงนี้ สองสองสองอัน พอเราถักมา ตรงนี้ใช่ไหมคะตรงที่เราขึ้นใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะโผล่มาสองอัน มาเกี่ยวอันที่สามเป็นแขน ถ้าไม่งั้นไม่ มันจะไม่ได้กัน ส่วนชาย บุผาก็มา เอาสักนิดนึงแต่อันนี้น้อยหน่อย <laughs> อันนี้สองสี่ สองสี่หกแปดรอบอันนี้แปด เดี๋ยวถ้าไหมเหลือก็จะมาทำต่อ มาทำต่อ มันก็จะ บุผาว่ามันก็สวยดีนะรีดออกมา แนะนำให้ถักแน่นมือนะคะแน่นมือเพราะว่าไอ้ตรงตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ย มันพอ พอตรงเนี้ยมันจะย้วยถ้าเราถักไม่แน่นนะ ตรงเนี้ยมันจะพอดีใช่ไหม มันจะย้วยมันก็จะเป็นถุงอยู่ไม่สวยด้านหลังบุผาแก้เกือบตาย แต่แก้ได้แต่ว่าก็ยังเนี่ยค่ะเป็นถุงอยู่แต่ว่ามันมันไม่สวยอะ ไม่สวย อันนี้มาบอกเพื่อนไว้ก่อน แต่รื้อทำใหม่ก็กระไรอยู่ก็เลยเอาเลยตำเลยแต่ด้านหน้านี่สวยแล้วค่ะด้านหน้านี่ถัก ถักแน่นมือถัก ถักไม่ได้ถักหลวมด้านหลังนี่อยากให้เสร็จไวถักหลวมแบบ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  สวยดีนะบุผาว่า ทำออกมาแล้วก็โอเคค่ะ ตอนแรกดูลายและสีฟ้าสวยสวย สีฟ้าสวย นะคะ ลายทำได้ตามเขาเป๊ะเลยนะคะลายเนี่ยได้ตามเขาเป๊ะเลย เพียงแต่ว่าตรงแขนแค่นั้นเองตรงแขนนะคะ บุภาไม่เอาแขนยาว เอาแขนแบบนี้ แต่ตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่เพราะบุภาตัวใหญ่ก็เลยเป็นเสื้อตัวใหญ่โคร่ง แต่ใส่ออกมาแล้วลองใส่แล้วค่ะสวยค่ะสวย ลองใส่มันสวย แต่ว่าเสียหายตรงด้านหลังนั่นแหละ <laughs> แต่ด้านหน้านี่โอเคเลย ด้านหน้าสวยเลย ถ้าคนตัวเล็กๆต้องแน่นๆนะคะถักแน่นๆนะถ้าถ้าคนตัวเล็กๆอันนี้บุภาตัวใหญ่นะตัวใหญ่พอรีดออกมาแล้วมันอย่างนี้เลยอืม นะคะสวยดีนะสวยดี อันนี้ไม่ได้มาสอนวิธีวิธีถักนะ หลายคนน่าจะทำได้แล้วแหละทำเป็นน่าจะทำเป็น แต่ว่าขึ้น ไอ้ตรงนี้ตรงนี้แตกนะคะตรงนี้แตกนะเป็นสี่มุมนะสี่มุม ก็คือทำหลักนะคะหนึ่งสองสามนะตรงเนี้ย สี่มุม เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอฟพอเข้าแล้วเข้ามุมไม่ได้ก่อนที่จะ ก่อนที่จะไอ้นี้ ลืมบอกไปเนี่ยค่ะ นี่นะหนึ่งสองสามสี่มุมนะ พอมามาอีกรอบหนึ่งก็มาตรงนี้อันเดียวแล้วค่อยถึงมารอบนี้ ตรงนี้นะที่มันแตกตรงเป็นมุม ที่จะทำเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะแล้วค่อยมาแตกขอบออกมาไม่งั้นมันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยม สวยดีค่ะอืม ตักออกมาแล้วใช้ได้ตัวใหญ่ใส่ใส่สบาย ใส่สบายเดี๋ยว ลงคลิปเสร็จแล้วก็จะเอาไปลงน้ำยาปรับผ้านุ่มอืม ก็จะสวยแต่ว่าไหมเขาจะไม่อันนี้เท่าไหร่นะคะ ไหมอันนี้มันจะไม่ไม่นุ่มเหมือนไหม นกกระยางนะอืมแต่ว่าก็ก็ใส่สบายอยู่ค่ะใส่สบาย มันตัวห่างๆสวยๆนะอืมนะคะ สีเดียวกันเลยกับของนางแบบ <laughs> สีเดียวกันเลย ทำมา มันจะ เนี่ยค่ะลายนี้ติดใจนี่นะ ลายโซ่เนี่ยอืมพอมาแต่งขอบแขนนะนะสวยเลย นะคะก็ฝากเพื่อนไว้อีกคลิปหนึ่งนะ ลองทำกันดูนะคะอืมลองทำกันดู เดี๋ยวบุภาจะให้ดูตรงที่ที่บุภาถ่ายมา แป๊บนึงนะคะ อยู่ในอยู่ในโทรศัพท์ เนี่ยนะ ทำแขน อยู่ในโทรศัพท์ที่กำลังอัด <laughs> ที่ถ่าย ถ่ายว่าตัวขนาดไหน แต่ว่าก็เห็นตัวแล้วนะ เนี่ยคอมันก็จะเป็นคอแบบนี้ เนี่ยนะคะ มันจะไม่คอกลมทีเดียวนะ มันออกจะเหมือนสี่เหลี่ยม แต่ว่ามันก็สวย สวยอยู่ค่ะ สวย เวลาใส่ซับใน ใส่ซับในสีขาวนะ ใส่ซับในสีขาว มันจะเด่น นะคะ อันนี้ก็จะชายของบุปผานี่ชายยาวๆ เพราะว่าบุปผาถัก ถักหลวมอะค่ะ ถักหลวม ถักไม่แน่นมือ อืม มันก็เลยได้อยู่ประมาณนั้น บางทีเสื้อเราเอามาก็ให้มันเหมาะกับบ้านเราเนาะ ของฝรั่งเขาอาจจะแบบ เขาส่วนใหญ่ก็จะแขนยาวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ให้เหมาะกับบ้านเรา นะคะ ไม่ให้เห็นหน้านางแบบเพราะว่าจะได้ให้เห็นลายชัดนะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ลองทำกันดูค่ะ แบบง่ายๆ บางทีออกมาเป็นตัวก็สวยดีค่ะ อันนี้บุปผาถักอยู่สองวันนะ เสื้อตัวนี้ <laughs> ถักอยู่สองวัน ที่เงียบๆไม่ได้มาลงคลิปอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถักตัวนี้อยู่ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ